คุณพระนาย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไอ้ก้านหยุด
แสน
คุณพระนายเป็นคนช่วยข้าไว้
เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก
เออ คือ
พวกเราเจอกันระหว่างทางกลับเรือนหลวงสนอ แล้วก็ถูกโจรปล้นนะครับ
พระช่วย โอ้ย
คุณพระนายช่วยแก้วไว้ จนได้รับบาดเจ็บ พวกเราเลยหนีไปซ่อนตัวนะจ๊ะแม่
โจรพวกใดกัน เหตุใดจึงมาปล้นเองไอ้แก้ว ฉันว่า เป้าหมายของพวกมัน ไม่ใช่ไอ้แก้วดอก
ทุกคืนวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องเวิคพอยท์หมายเลข ยี่สิบสาม
ดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI และเว็บ ไอคิว ดอท คอม เท่านั้น